แนวนอนเนี่ยเริ่มจากบรรทัดล่างสุดเนี่ยคือเขาเรียกว่าระยะก่อนเกิดความดันโลหิตสูงนั่นก็คือความดันมันจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ เจ็ดสิบ ต่อมาบรรทัดที่สองความดัน สูงระยะที่หนึ่งนะคะระยะที่หนึ่งก็คือความดันตัวบนตั้งแต่หนึ่งร้อยสี่สิบขึ้นไปแต่ไม่เกินหนึ่งร้อยหกสิบ บรรทัดที่สามค่ะบรรทัดบนสุดเนี่ยคือสีแดงและอันตรายและความดันโลหิตสูงในระยะที่สองก็คือตั้งแต่ร้อยตัวบนเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบขึ้นไปทีนี้มาดูตามแนวของคอลัมน์กันบ้างค่ะตามแนวของคอลัมน์นะคะคอลัมน์แรกนะก็คือไม่มีปัจจัยเสี่ยงไม่มีปัจจัยเสี่ยงนะคะแล้วก็ no ที โอ ดี no ซี ซี ดี คอลัมน์ที่สองค่ะ มีปัจจัยเสี่ยงนะคะอย่างน้อยหนึ่งปัจจัยเสี่ยงอย่างน้อยหนึ่งก็คือตั้งแต่หนึ่งขึ้นไปนั่นเองนะคะแล้วก็ไม่เป็นเบาหวานแล้วก็ no ที โอ ดี แล้วก็ no ซี ซี ดี ส่วนคอลัมน์สุดท้ายค่ะ มีภาวะเบาหวานนะคะหรือมี ปัจจัยเสี่ยงตั้งแต่หนึ่งขึ้นไปแล้วก็อาจจะมีภาวะเรื่องของ ที โอ ดี กับ ซี ซี ดี เพราะนั้นเนี่ยอย่างอย่างวันนี้นะใครความดันเท่าไหร่นะคะลองเช็คเลยจะเห็นว่าถ้าคุณไม่มีปัจจัยเสี่ยงนะคะแล้วคุณไม่ได้เป็นโรคเบาหวาน ไม่ได้มี ภาวะของ ที โอ ดี หรือ ซี ซี ดี เนี่ยเราสามารถใช้การปรับพฤติกรรมได้เลยสามารถใช้การปรับพฤติกรรมได้เลยเพียงเท่านี้ความดันของคุณเนี่ยก็จะสามารถลดลงมาได้แล้วหรือว่าสามารถที่จะคุมให้อยู่ในเกณฑ์นี้ให้ดีต่อไปแต่ถ้าสำหรับใครที่เป็นเบาหวานนะคอลัมน์สุดท้ายต้องคุมความดันให้ดีแล้วค่ะเพราะว่ามันจะทำให้เกิดการเสี่ยงกันที่หลอดเลือดตีบตันแตกได้ง่ายมากทีนี้ค่ะอ่ะเราขยับขึ้นไปดูอีกบรรทัดหนึ่งก็คือถ้าคุณมีความเสี่ยงที่จะเป็น ความดันโลหิตสูงระยะที่หนึ่งแล้วจะเห็นว่าทางออกอันแรกคือปรับพฤติกรรมแล้วก็บวกยาลดความดันคือในระยะนี้ค่ะบางท่านเนี่ยตอนนี้อาจจะไปหาหมอและหมอจ่ายยามาให้แล้วนะคะแนวทางก็คือยังไงก็ตามคุณต้องปรับพฤติกรรมนะคะแล้วก็ทานยาตามที่หมอสั่งไปได้แต่พอเราปรับพฤติกรรมของเราได้แล้วเนี่ยความดันเราเริ่มลดลงอาจจะปรึกษากับคุณหมอเพื่อลดโดสน่ะของยาความดันลงมาได้นะคะแล้วก็ผู้ป่วยหลายท่านเลยค่ะพอได้ลองตามตามวิธีนี้แล้วเนี่ยพบว่าสุดท้ายก็หยุดยาความดันได้ ดังนั้นค่ะถ้าใครที่เริ่มเสี่ยงที่จะเป็นโรคความดันแล้วนะคะนี้แนะนำเลยให้มีเครื่องวัดความดันโลหิต ติดตัวไว้ที่บ้านสักเครื่องหนึ่งนะคะเอาแบบวัดแขนมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ เรียกว่าเช็คระยะ <laughs> ความดันของเราได้ดีนะคะเรียกว่ามอนิเตอร์ ทำให้เรามีที่เตือนได้ดี ต่อมาค่ะถ้าเกิดคนเป็นความดันระยะที่สองนะคะถ้าคุณไม่มีปัจจัยเสี่ยงคุณไม่ได้มีภาวะของ ที โอ ดี ซี ซี ดี นะคุณไม่ได้เป็นเบาหวานนะคะจะเห็นว่าแนวทางนะคะ ก็จะต้องทานยาลดความดันนี่นำหน้าแล้วนะ การที่นี้เอา สลับกันนะว่าเอาเรื่องของยาความดันขึ้นมาก่อนเนี่ยแปลว่ามันมันสำคัญแล้วนะคะเพราะว่าความดัน ระดับนี้ค่ะตั้งแต่หนึ่งร้อยหกสิบขึ้นไปเนี่ย มันเป็นระยะที่อันตรายแล้วนะคะจะต้องควบคุมความดันลงมาให้อยู่ในเกณฑ์ปกติอ่าอันนี้เราจะมาปรับพฤติกรรมก่อนเพื่อรอดูความดันลดไม่ได้แล้วนะคะจะต้องทานยาความดันปรึกษาหมอแล้วก็ทานยาความดันเลยแต่อย่างไรก็ตามค่ะคุณต้องปรับพฤติกรรมเนี่ยคู่ควบคู่ไปด้วยนะคะเพื่อที่จะทำให้ร่างกายของเราอะหลอดเลือดของเราเนี่ยมันสามารถที่จะกลับมามีความยืดหยุ่นได้ด้วยตัวของมันเองนะคะเรียกได้ว่าเราไม่ต้องพึ่งยาไปตลอดชีวิตอ่ะเพราะว่าถึงแม้ว่าคุณจะความดันสูงไประยะหนึ่งร้อยหกสิบแล้วเนี่ยถ้าคุณรักษาด้วยกันทานยาความดัน และมีการปรับพฤติกรรมที่นี้จะเล่าต่อไปนี้ควบคู่ไปด้วยนะคะ แล้ว เช็คความดันของตัวเองเนี่ยอย่างสม่ำเสมอนะเช็คทุกวันนะคะเช้าเย็นเช้าเย็นแบบนี้นะคะถ้าเกณฑ์ของความดันคุณเริ่มลดลงลดลงแล้วเนี่ยสามารถที่จะปรึกษากับคุณหมอเพื่อ ลดขนาดของยาที่ทานได้เลยนะคะแล้วเราก็พบว่าในผู้ป่วยโรคความดันหลายๆคนนะคะเมื่อใช้วิธีของการปรับพฤติกรรมตรงนี้นะคะควบคู่กับการทานยาเนี่ยก็มีความดันที่พอลดลงมาแล้วไปปรึกษากับคุณหมอ จนสามารถที่จะหยุดยาความดันก็ได้ซึ่งการกลับมารักษาที่ต้นเหตุตรงนี้ค่ะจะเห็นได้ว่ามันสามารถทำให้เราเนี่ย มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและเราก็สามารถอยู่ได้อะ ใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพได้โดยที่เราไม่ต้องพึ่งยาส่วนในคอลัมน์สุดท้ายนะคะเมื่อกี้อย่างที่แจ้งไปแล้วว่าถ้าคุณมีภาวะเบาหวานนะคะยังไงก็ตามเนี่ย คุณต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์เลยอ่ะไม่ว่าคุณจะเป็นแค่ pre hypertension เป็นระยะหนึ่งระยะสองนะคะก็ควรที่จะต้อง อยู่ในความดูแลของแพทย์ได้แล้วนะคะแล้วแนวทางการรักษาค่ะก็จะต้อง ใช้ยาความดันและเราจะเริ่มด้วยการปรับพฤติกรรมแล้วจะไม่ทานยาความดันเนี่ยอันนี้ก็จะไม่ปลอดภัยกับตัวคุณเองเพราะว่าเมื่อเป็นเบาหวานแล้วและผสมกับความดันด้วยแล้วเนี่ยโอกาสที่หลอดเลือดคุณจะตีบตันแตกเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นทีนี้อ่ะเรามาดูกันค่ะว่าไอ้เรื่องของปัจจัยเสี่ยงเรื่องของ ที โอ ดี เรื่องของอ่ะ ซี ซี ดี เมื่อกี้นี้ที่ที่เราแยกคอลัมน์ไว้นี่มันคืออะไร นะคะปัจจัยเสี่ยงค่ะไอ้ปัจจัยเสี่ยงตรงนี้คือปัจจัยเสี่ยงที่จะทำให้เกิด ความดันโลหิตสูงนั่นเองนะคะอันแรกค่ะพันธุกรรม สอง ความเครียดเรื้อรัง สาม กินเหล้าหรือไม่นะคะสี่ภาวะทุพโภชนาการก็คือการได้รับสารอาหารที่ไม่เพียงพอที่จะทำให้คุณมีสุขภาพที่ดีห้านะคะสาเหตุก็คือความอ้วน นะคะหกก็คือการสูบบุหรี่ค่ะควันจากบุหรี่เนี่ยนะคะมันจะทำให้หลอดเลือดเราเนี่ย เสื่อมลงหลอดเลือดพังได้ง่ายต่อไปค่ะปัจจัยเสี่ยงอีกข้อหนึ่งข้อที่เจ็ดก็คือเราอาจจะทำงานแบบไม่ค่อยได้เคลื่อนไหวอะค่ะเช่นพนักงานออฟฟิศนะเราก็ไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย ตรงนี้ก็ทำให้หลอดเลือดมัน ไม่ค่อยยืดหยุ่นกล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ถูกออกกำลังกายนั่นเองนะคะก็เป็นสาเหตุหนึ่งเป็นปัจจัยเสี่ยงอันหนึ่งซึ่งเราก็เอามาจัด ดูตามเทียบตามตารางได้เลยนะคะว่าเราเป็นผู้มีความเสี่ยงหรือเปล่าถ้าเรามีอย่างน้อยหนึ่งนะคะเราก็ต้องดูขยับไปดูที่คอลัมน์ที่สองนะคะคอลัมน์ที่สองถ้าเราไม่ได้เป็นเบาหวานเลยนะเรามีปัจจัยเสี่ยงอยู่หนึ่งเราก็ดูคอลัมน์ที่สองอ่ะต่อมาค่ะ ที โอ ดี ก็คืออวัยวะปลายทางคุณอะเริ่มเสื่อมแล้วเริ่มมีปัญหาแล้วนะคะให้นึกแบบนี้ว่าหลอดเลือดเราเนี่ย มันก็เหมือนท่อประปานะเรานึกถึงบ้านบ้านหนึ่ง หลอดเลือดเรามันก็เหมือนท่อประปาค่ะที่วิ่งไปตามห้องต่างๆนะคะทีนี้ถ้าห้องนั้นเนี่ยมันเลือดอ่ะมันวิ่งไปไม่ถึงนะคะห้องนั้นมันก็จะพังได้นะคะ เปรียบเสมือนอวัยวะแหละ เช่นไตวายนะคะเส้นเลือดสมองตีบแตกหลอดเลือดหัวใจอุดตันหัวใจโตจอประสาทตาเสื่อมจอประสาทตาอุดตันนะคะเหล่านี้ค่ะโรคเหล่านี้ เป็นโรคที่เกิดขึ้นกับ อวัยวะปลายทางหรือ target organ นั่นเองนะคะเป็นโรคที่จะตามมาเมื่อหลอดเลือดอ่ะมันมีปัญหาแล้วมันจะทำให้อวัยวะเหล่านี้นะคะเริ่มเสื่อมตามมา ส่วนคำว่า ซี ซี ดี ค่ะ ซี ซี ดี คือ Clinical Cardiovascular Disease มันคือภาวะโรคหลอดเลือดหัวใจ เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่ได้มีอวัยวะไหน ถูก ทำลายหรือเสื่อมเช่นคุณไม่ได้เป็นโรคหลอดเลือดสมองคุณไม่ได้เป็นโรคหลอดเลือดหัวใจอุดตันก็สามารถที่จะเลือกช่องที่ว่า no ที โอ ดี no ซี ซี ดี นี่ได้เลย
ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ และอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดรับข้อมูลดีๆในการดูแลหัวใจ หรือถ้าอยากปรึกษาปัญหาสุขภาพ แอดไลน์มาคุยกับนี้ได้เลยค่ะ